โอ้ พุ้นนะครับผม เสียงอึ่งฮ้อง มาด มื้อนี้มากับพ่อครัวลุงอ๋อมครับผม ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาไต่อึ่งครับ พุ้น พุ้น ตัวหนึ่งเห็นแล้วพุ้น ตาพุ้นนะ พุ้น พุ้น เห็นตาแล้วพุ้น เออ พาเบิ่งครับผม สนิทตัว นี่ครับผม หนึ่งตัวแล้วครับผม อึ่งยางครับผม นี่ นี่อึ่งยางครับ อึ่งยางแล้วครับผม ได้หนึ่งตัวแล้ว พุ้นตัวหนึ่งครับผม พุ้น อีกตัวหนึ่งครับผม อีกตัวหนึ่ง โอ้โห พุ้น พุ้น ไปแล้ว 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 โอ้ย ตัวน้อยครับผม นี่ ตัวน้อย ตัวน้อยมัน เอา เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกครับผม โอ้โห เสียงฮ้องนะ สุดยอดอีหลี ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันครับผม มาครับผม นี่ตัวหนึ่ง พาเบิ่งครับผม โอ้ บ่แม่นอึ่งเว้ย เขียดบักจิก บ่ครับ นี่เขียด บ่แม่นอึ่งเว้ย อึ่งหลายอยู่ครับผม แต่มันหังตัวน้อย เฮ้ย มีบ่ นี่ นี่ ตัวนึงครับผม เออ ตัวนี้ไข่แน่ นี่ ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับผม นี่ นี่ ใหญ่อยู่ครับ อึ่งยาง อึ่งแห้งครับผม ไปเบิ่งอีกครับผม แม่นบ่ นั่นนี่ครับผม คาดว่าน่าสิเป็นอึ่ง ไปเบิ่งด้วย เป็นอึ่งบ่ โอ้ มันอึ่งดีครับผม นี่ นี่ครับผม อึ่งยางคือเก่าครับผม ใส่ถุงไป ไป เบิ่งอีกดิ ทางพุ้นก็สิเป็นเขาเจ้าไต่อยู่พุ้น พุ้นตัวนึงครับผม ตาแวบๆอยู่พุ้น ใส่ละ นี่ ใส่ละ โอ้ นี่ครับผมนี่ โอ้ ไข่อยู่นี่ รุ่นนี้ โอ้ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ครับผม แต่ตัวนี้มันตัวน้อยอยู่ครับผม มันตัวน้อยอยู่ ตัวน้อยอยู่ อันนี้บ่ครับผม ตัวน้อย ปล่อยไปก่อน รุ่นนี้หลายครับผม รุ่นหลายอยู่ มันตัวน้อย นั่นตัวนึงครับผม เห็นแล้ว ไป นี่ครับผม นี่ ตัวหนึ่ง ตัวน้อยครับผม บ่ทันเอา ตัวหนึ่งเต้นมานี่เมื่อกี้นี่ ใส่แล้วบุ บ่ครับผม ตัวน้อย เอาไปก่อน โอ้ ตัวหนึ่งครับผม สองตัว โอ้ ตัวนึง ตัวนึงอยู่นี่ เมื่อกี้นี่ครับผม เต้นไปทางไหนแล้วบุ อึ่งตัวน้อยครับผม ตัวน้อย อันนี้ปล่อยไปครับผมนี่ ปล่อยไปก่อน ไป เบิ่งกันต่อ ตาอึ่งนะครับผม ไปพุ่น แม่นบ่พุ่น นี่ครับผม นี่ตัวนึงครับผม ตัวงามๆครับผม ไป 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 ต่อครับผม มีตัวน้อยตัวใหญ่ก็ต้องเลือกเอานะครับเนาะ อันนี้เฮาสิใช้วิธีการแยงตานะครับนี่ บ่ได้ไต่โตเด้ แยงตา ตาอึ่งมันสิออกแดงๆจักหน่อย อันนี้ก็สิเป็นเครือกอยครับผมพุ่น เครือกอย เครือกอย เครือกอยเฮาบ่ไปนะครับ มันหนามหลาย หนามมันหลาย นี่ครับผมตัวหนึ่ง แต่ว่ามันจะตัวน้อย น้อยอีหลีครับผม ตัวน้อยครับผม บ่เอา ตัวน้อยโพดนี่ บ่เอา เอาตัวใหม่ครับผม โอ้ เครือกอยหลายครับผมพุ่น ไปบ่ได้ทางนี้ หนาม นี่หนามของผม เครือกอยเป็นหนาม ผมพุ่น ด่างแดงๆอยู่พุ่น โอ้ ตัวงามครับผม นี่ นี่ตัวนึงครับผม ใส่ถุง นี่ก็ ไหน นี่ครับผม อันนี้ก็สิตัวน้อยนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับนี่ นี่คือตัวน้อยกันนี่ นี่ครับก็บ่เอาครับผม เบิ่งตัวใหม่ครับ พุ่น พุ่น ตัวนี้พอได้อยู่ครับผม เชือกกอย นี่ครับนี่ พอได้อยู่ ใส่ไปครับผม ไป พุ่นตัวนึงครับผม ตัวนี้ก็เหมือนจะตัวน้อยนะครับนี่ เหมือนจะตัวน้อย ตัวน้อยโพด บ่ครับผม พุ่น ด่างแดงอยู่พุ่น โอ้ มันก็ตัวน้อยกันครับผม มันก็ตัวน้อย บ่เอาครับ ปล่อยให้เพิ่นใหญ่ ให้เพิ่นใหญ่ เฮาเอาเฉพาะตัวที่เฮากินนะครับเนาะ ที่พอกิน ตัวน้อยเฮาก็บ่เอา การไต่อึ่งก็สิย่างกลับไปกลับมาอยู่นะครับ นี่ ลงฮูครับผม นี่ลงฮู ดูครับ ลงฮู นี่ก็ตัวน้อยครับผม บ่ดอกนี่ ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อนครับผม นี่ตัวน้อย บ่เอาครับผม มันหลายอยู่เลยครับ แต่มันหักตัวน้อย ตัวน้อยเฮาปล่อยมันไว้ดีกว่า ไว้ปีหน้าครั้งหน้าเฮาสิได้มากินใหม่ มันได้แพร่พันธุ์มั่ง มันได้ใหญ่ เอา เบิ่งต่อครับผม พุ้น พุ้น พุ้นครับผม มันตาอีกตาหนึ่งนี่ มันสิโตงามอยู่ เห็นตาใหญ่อยู่ เห็นบ่ เอ้า มันอีหลีครับผม โตงามอยู่ที่มัน เอ้า กินแมงเม่า โอ้ พุ้น โอ้ ไป เบิ่งอีก พุ้น ตางแดงๆ นี่ครับผม เบิ่งดิ เอาวะ นี่ก็ตัวน้อยครับผม มันสิขึ้นจากฮู นี่บ่เอาครับผม ตัวน้อย ไป พุ้นก็เป็นพ่อครัวลุงอ๋อมครับผม แต่ไฟมันแมบอยู่ ฝั่งนั้นก็เป็นพ่อครัวลุงอ๋อมกับน้าเกียรติ เอา เบิ่งกันต่อครับผม ไปครับผม สิพาไปเบิ่งพ่อครัวลุงอ๋อมจับอึ่งมาที่นี่ ตามพ่อครัวลุงอ๋อมมา ฝั่งนี้โตงามๆ แต่ว่าห่าง ห่างครับผม ห่าง นี่ ตัวหนึ่ง นี่ นี่ครับผม ตัวหนึ่ง มันโตบ่ใหญ่ครับผม มันโตน้อยๆ อึ่งมันบ่ทันใหญ่ นี่พวกจังซี่ หลายคักนี่
เดี๋ยวปล่อยบ้าน
เอาอยู่บ่
ปล่อยบ้านแล้ว
ปล่อยบ้าน เอ้า เดี๋ยว สอง
โคกอยู่บ้านเขาก็มี
ไปก็ต้องไปยามฝนตกแล้วพุ่นติ
โอ้ย ไปนี่ อึ่งโตอีกแล้ว
พุ่นตัวนึงแม่นแท้พุ่น โอ้โห เตะต่อไหม
ไปบ่
นี่
เสียงดีแท้วะ ฮะ เสียงดีแท้วะเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวไปแพ็คเนี่ย
ใส่ของลุงเลย โอ้ย คนออกได้หลายแล้วครับผม บุญ ทั้งน้อยทั้งใหญ่ แน่นอนอีหลีพุ่น ของแท้
สวยๆ ก็มี อ๋อ
ทุกไส้ พุ่นอีกอะ พุ่น สองหม่องนี่ หม่องนี่สองตัวเลยครับผมนี่ โอ้ ตัวนี้ตัวงามอยู่เด้นี่ ตัวนี้ตัวงามครับผม นี่ ตัวงามอยู่ นี่ตัวนึง เห็นบ่นี่
เลี้ยงงูเขา
ตัวนึง เอา สอง พุ่นตัวนึง น่าเกลียดย่างไปหาเบิ่งทางพุ่นอยู่ซั่น ตัวนึงครับผม ปุ๊บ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  นี่ตัวนึงครับผม ปุ๊บ นี่ มันหลายนะ มันตัวน้อย พุ่นตัวนึง
ตัว
ใช่ละ ตัวนึงครับผม นี่ ปึ๊บ นี่
ว่าส่งมาหาดีกว่าสิ
มันก็พอไอ้เนาะตัวน้อย พุ่นตัวนึง ตัวนึงครับผม
คือสมัยตะกี้
คนนี้จะบอกเอฟเอฟเนาะ
มันเริ่มเหี่ยนแล้ว
มันต้องรอให้ฝนตกไปทีนึงให้อึ่งใหญ่มันออกมาวางไข่เนาะลุงเนาะ นี่ตัวหนึ่ง งามอยู่มั้งนี่ นี่ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่เด้นี่ นี่ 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 ตัวใหญ่ นี่ตัวงาม โอ้ ใช่ละ
นั่นเลย
นี่ อีกหนึ่งตัวครับผม
ตัวนี้กำลังเป็นสาว
กำลังเป็นสาวเขา
กำลังหา
ไข่เนี่ย กำลังมักบ่าวเป็น มันหลายแล้วมันหังอึ่งน้อยหลายครับผม เอา นี่แหละครับ การจับอึ่ง กะสิมาถ่ายให้เบิ่งครับผม ปีนี้อึ่งกะมาจับกะส่งตัวน้อยอยู่ ปีนี้ เดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อน ก็สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ <laughs> มายามใดก็เหลือเท่าเก่า ตัวเท่าเก่าติ พี่ตัวนึงเห็นไหม ทิ้งตัวให้หน่อยครับนี่ ให้หน่อยครับผม หลายแฮงอึ่ง มันหังตัวน้อย พี่ ผู้เพิ่นได้หลายแล้วเพิ่นรออยู่ <laughs> เอา บัดทีนี้ก็สิพากันกลับบ้านแล้วครับ บัดทีนี้
ตัวน้อยโพด มีแต่ลูกออดโพด
คือลูกเจี๊ยบ เอา นี่แหละครับ บัดทีนี้ก็สิพากันกลับบ้านแล้ว นี่แหละ สำหรับคลิปถ่ายการจับอึ่งให้เบิ่งก็สิประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อน ขอบคุณครับ